การทำอุโบสถ แสดงพระปาฏิโมกข์ อุโบสถกรรม เป็นกรรมที่สำคัญยิ่งต่อพระภิกษุ ไม่ว่าจะอยู่รูปเดียว สองรูป สามรูป หรือสี่รูปเป็นต้นก็ตาม สามารถทำอุโบสถได้ทั้งนั้น ถ้ามีรูปเดียว ให้ทำอธิษฐานอุโบสถ เรียกว่า บุคคละอุโบสถ ถ้ามีสองหรือสามรูป ให้ทำปาริสุทธิอุโบสถ เรียกว่า คณะอุโบสถ ถ้ามีสี่รูปขึ้นไปเป็นสงฆ์ สามารถแสดงพระปาฏิโมกข์ได้ เรียกว่า สังฆอุโบสถ การทำอุโบสถนั้น พระพุทธองค์ทรงอนุญาตให้ทำในวันสิบสี่ค่ำ สิบห้าค่ำ หรือเมื่อเกิดการทะเลาะแตกแยกกัน แล้วปรองดองกันได้ในวันใด ให้ทำอุโบสถในวันนั้น เรียกว่าสามัคคีอุโบสถ ถ้าไม่ทำอุโบสถ พระพุทธองค์ทรงปรับอาบัติทุกกฎ ดังบาลีว่า ตัสมิงปวัตตมานีอุโบสถังอักกัตวา ตถาหุโปสถี อัญญังอภิกขุกัง นานาสังวาสเกหิ วา สภิกขุกัง อาวาสังวา อนาวาสังวา วาสัทธายะ อัญญตระสังเคนะ อัญญตระอันตรายา คัจฉันตัสสะ ทุกกตังโหติ แปลว่า เมื่อถึงวันอุโบสถ ภิกษุไม่ทำอุโบสถ ไปเพื่ออยู่ในอาวาส หรือสถานที่ที่ไม่ใช่อาวาส ซึ่งไม่มีภิกษุรูปอื่น หรือมีภิกษุต่างสังวาส เว้นจากสงฆ์ เว้นจากอันตราย ในวันอุโบสถนั้น ต้องอาบัติทุกกฎ และผู้ที่มีอาบัติติดตัว พระพุทธองค์ก็ทรงห้ามฟังพระปาฏิโมกข์เช่นกัน ดังมีบาลีว่า นาจะภิกขเวภิกขุนา สาปัตติเกนะปาฏิโมกขัง โสตัพพัง โยสุเนยะอปปติ ทุกกตัสสะ แปลว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุผู้มีอาบัติติดตัว ไม่ควรฟังปาฏิโมกข์ รูปใดฟัง ต้องอาบัติทุกกฎ ฉะนั้น สิ่งที่ภิกษุควรปฏิบัติก่อนการทำอุโบสถ ก็คือการแสดงอาบัติแก่กันและกันก่อน หรือเมื่อไม่แสดงอาบัติขณะฟังปาฏิโมกข์ถึงข้อใด ระลึกได้ ควรบอก หรือเมื่อสวดประกาศถามสามครั้ง ระลึกได้ก็ควรบอก